สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 8 ธันวาคม 2558 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำเริ่มฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวลงติดต่อกันยาวนาน 7 สัปดาห์นะคะราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบที่กว้างทีเดียวระหว่าง 1,046 ถึง 1,086 ดอลลาร์นะคะประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยมาจากการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันพฤหัสนะคะออกมาผิดจากที่คาดการไว้ก็คือทาง ECB เนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกการขยายระยะเวลาการใช้ QE นะคะเพิ่มขึ้นเป็น 6 เดือนนะคะก็จากเดิมสิ้นสุดกันยายนปีหน้าก็จะเป็นมีนาคมปี 60 นะคะไม่ได้มีการเพิ่มวงเงินนะคะหรือว่าเพิ่มปริมาณที่อัดฉีดเม็ดเงินในเข้าสู่ระบบนะคะก็ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงวันพฤหัสแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงวันศุกร์ก็มีข่าวเข้ามานะคะว่าธนาคารกลางจีนนะคะมีการปรับเพิ่ม <coughs> ทองคำในทุนสำรองเพิ่มขึ้นเกือบ 21 ตันในเดือนพฤศจิกายนก็ถือว่าสูงที่สุดในรอบเกือบ 5 เดือนนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือวันจันทร์นะคะทองคำเริ่มมีแรงเทขายออกมานะคะแล้วก็ ลงไปต่ำสุดที่ 1,065 ดอลลาร์นะเงินดอลลาร์เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะจากกระแสการคาดการณ์ว่า เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้าแล้วนะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอเมริกาเดือนพฤศจิกายนออกมาดีกว่าที่อาจคาดการไว้นะคะตัวเลขก็คือเพิ่มขึ้น 211,000 ตำแหน่งนะคะจากที่อาจคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่งนะคะส่วนสัปดาห์นี้สหรัฐอเมริกาไม่ค่อยมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะก็ ที่จะเปิดเผยก็จะมีตัวเลข อัตราเงินเฟ้อนะคะ PPI ดัชนีความเชื่อมั่นบริโภคยอดค้าปลีกแล้วก็จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงาน รายสัปดาห์โดยส่วนใหญ่นะคะน่าจะออกมาดีขึ้นมันยังคงต้องระวังแรงเทขายทองคำอยู่นะคะจากเงินดอลลาร์ที่อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,065 ถึง 1,075 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มองว่าการเคลื่อนไหว ในกรอบทั้งสัปดาห์นะคะน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,050 ถึง 1,080 ดอลลาร์นะคะ ระยะสั้นราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,065 ดอลลาร์แล้วก็ 1,050 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,075 แล้วก็ 1,085 ดอลลาร์นะคะ ลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะปรับตัวลงมาที่ 1,065 ดอลลาร์เข้าซื้อนะคะจุดตัดขาดทุน 1,050 ดอลลาร์นะคะขึ้นไป 1,075 1,085 ดอลลาร์ขายออกมาค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ ปิดตลาดก็สัปดาห์ที่แล้วก็ลดลงเป็นสัปดาห์ที่2นะคะก็ อันนี้ก็คงอาจจะตรงข้ามนะคะแต่จะตรงข้ามกับทองคำก็คือตลาดผิดหวังนะคะว่าธนาคาร กลางยุโรปหรือ ECB ไม่ได้มีการเพิ่มวงเงินในการทำ QE อย่างที่ตลาดคาดการไว้นะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะนักลงทุนรายย่อยในประเทศเราก็สถาบันเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเข้ามานะคะ527 ล้านบาทแล้วก็247 ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดต่างประเทศขอโทษนะคะส่วนในนักลงทุนต่างประเทศนะคะ มียอดขายสุทธิ559 ล้านบาทนะคะในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะนักลงทุนต่างประเทศ ก็มียอดขายสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะ1,079 1,799 1,793 สัญญานะคะ สัญญาเดือน Z ก็อ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับนะคะแนวรับ 850 จุดนะคะก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ การเคลื่อนไหวโดยรวมในวันศุกร์เป็นการแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะเพราะว่าก็มองว่า ตลาดหุ้นจะปิดทำการหลายวันนะคะ สัปดาห์นี้ก็มีการเปิดทำการแค่ 3 วันนะคะ ในช่วง ที่มีการปรับตัวลงมาที่ 850 จุดนะคะก็แนะนำว่าให้เข้าซื้อได้นะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 860 จุดแล้วก็ 870 จุดนะคะ เข้าใกล้ 870 จุดนะคะแนะนำให้ขายออกไปนะคะลดความเสี่ยงออกไปดีกว่า Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ CK Future แล้วก็ BECL Future นะคะ CK Future ราคาหุ้น CK ในการซื้อขายวันพฤหัสปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับ 26 บาท 50 สตางค์ถึง 26 บาท 75 สตางค์นะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะวันศุกร์ราคาหุ้นก็ปิดตลาดนะคะเหนือแนวต้าน เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 27 บาท 75 สตางค์นะคะมองว่าภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะเก็งกำไรระหว่างวันให้แนวรับที่ 27 บาท 50 สตางค์ถึง 27 บาท 75 สตางค์ค่ะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ 27 บาทค่ะ BECL Future นะคะก็ราคาหุ้น BECL ก็ปรับตัวขึ้นมากนะคะหลังจากที่มีการปรับฐานลงไปที่ 40 บาทนะคะมองว่าทางเทคนิคมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อนะคะปัจจัยบวกยังเป็นเรื่องเดิมนะคะการควบรวมกับ BMCL ก็เป็นปัจจัยบวกอยู่นะคะ ราคาหุ้นอ่อนตัวลงเข้าใกล้ 40 บาทนะคะยังเป็นแนวรับที่เข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ